Ooh, yeah. I love to wake up in the morning, but keep dreaming without warning. The day is gone. And sometimes I take a walk, then I forget about the clock. I can slow down. My friends are sitting laughing, but I just
ไปนะพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยัง เป็นไง ไปไหนต่อฮะ
ไปไหนต่อดีอ่ะ
อันนี้ไงขึ้นไปตรงนั้นไง เลย มาทางนี้ ไปขึ้นนี่ไหม ขึ้นนี่ไหม ไปขึ้นไปเลย เอาขึ้นไปเลย โอ้โห
Lie in the sun. Now I've been too many places and won so many races. I was a child, yeah. But now my only when is now, and my only where is when I'm by your side. My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. Lie in the sun, yeah. Lie in the sun, yeah. My friends are sitting laughing, but
หนึ่งสองสาม ฮะ ฮะ โอเค ไปหาแม่ แม่อยู่นู่น เอาไปยังไงอะ
Big dog status, I'm a big dog vet. I pull up on the block in a big Corvette, yeah. Riding around the city with a stick all black. Don't try with a stroke, we ain't with all that, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
เสร็จแน่
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Ooh, made $1 million and I can't go back. Got a lot of jewelry on me, man, you can't hold that. 12 ask me better, tell him that I ain't so crack. Know your money long when your people can't fold that. I'm ballin', yeah. My mama told me that did my calling. I keep that stick, I don't do no brawling. Open up the doors and let them all in here. Yeah, they all in here. Ooh, big dog. They come out the pound, so we big dog. Heavy patty got me break my wrist up. I'm young, out of rocket, about to lift up. Ooh, 3, 2, 1, I got big dog status, I'm a big dog, yeah. I pull up on the block in a big Corvette, yeah. Ride around the city with a stick all black. Don't try with a stroke, we ain't with all that, yeah.
ไม่เป็นฉลาม สองตัว
Big dog status, I'm a big dog, yeah.
เอาลงดำน้ำไป
I pull up on the block in a big Corvette, yeah.
จุ๊บกันหน่อยดิ
Ride around the city with a stick all black. Don't try with a stroke, we ain't with all that, yeah.
วันนี้มามี ลงด้วยแล้วโหแม่ไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำโป๊เปลือยอย่างนี้มานานมากแล้ว คือไม่ได้กลัวโป๊นะกลัวดำ <laughs> จุดนี้กลัวดำ
Dollar signs, yeah. Ain't no hiding from them hollow cans. Yeah, gang up like the Taliban. Ooh, that's my paper, don't you bother mine. Yeah, Harry Patty got me break my wrist off. Yeah, phew, yeah, lift off. I got big dog status, I'm a big dog vet.
อะไร
I pull up on the block in a big Corvette. Yeah, ride around the city with a stick.
คือไอ้สไลเดอร์อันเนี้ย
อ่า
มันมีแค่สองรอบ
คือ
รอบเช้า
กับรอบบ่าย
กับรอบบ่าย แล้วมัน
แม่ว่าคนดูเขาอาจจะไม่พอป่ะ หรือยังไงนะ
ใช่ คือเขามองว่าช่วงกลางวันอ่ะไม่น่ามีคนเล่น
ไม่มีคนเล่น
เขาก็เลยเปิดตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึง10โมงครึ่ง
แล้วนี่มีลิงอะไรมาเกาะแม่เนี่ย
นะ
<laughs> ลิงน้อยของแม่ เอาไปเลยหนีไปเลยหนีไปทางนู้นหนึ่งสองสามไป
โอ้ฉลามต้องตามแล้วเนี่ย
ไปแล้ว อะไรเนี่ย เอาไป ฉลามมาแล้ว เฮ้ยฉลามกัดปาก
เหนื่อย
เหนื่อย
ให้หนูไป
ใครเหนื่อย เอาไว้เข้าฝั่งแล้ว หนึ่งสองสามไป
ภัยของน้องๆของท่านเองนะคะ
เขากำลังจะเปิด Lazy River
ขอบคุณค่ะ
Lazy River
River
คืออะไรหรอ
Lazy River นะคะ เป็นปั๊มน้ำวนนะคะ
เป็นปั๊มน้ำวนค่ะ
แรงดันน้ำค่อนข้างสูงนะคะ ทั้งนี้นะคะน้องๆทุกคนที่เล่น Lazy River นะคะ ไม่อนุญาตนะคะ ให้โดดกระโดดหรือออกจากห่วงยางจนกว่าจะกลับมาถึงจุดที่กำหนดนะคะ
เอ้าพ่อไปต่อแถวเราก็ว่าพ่อไปไหนวะ
ไม่อนุญาตให้ออกจากห่วงยาง
อ๋ อพ่อไปต่อแถว
จนกว่าจะถึงจุดที่กำหนดนะคะ น้องๆแต่ละคนนะคะจะมีเวลามีโอกาสในการเล่น
โอเค
Lazy River นะคะ ครอบครัวละ2รอบนะคะ ครอบครัวละ2รอบและจะต้องออกมาต่อคิวใหม่นะคะเพื่อเปิดโอกาสให้ท่านอื่นได้เล่นด้วยนะคะ
เล่นได้ครอบครัวละ 2 รอบแล้วก็ต้องต่อคิวใหม่
หลังจากครบ2 รอบให้ยกมือสูงๆนะคะ
โอเค
เดี๋ยวพี่ๆเขาจะนำออกและน้องต้องมาต่อคิวใหม่ เพื่อเปิดโอกาสให้ท่านอื่นได้เล่นด้วยนะคะ
โอเค
แล้วเดี๋ยว
โอ้นึกว่าจะลง โอ้ โอ้ย ไม่แซงไม่แซงเดี๋ยวมันก็ไหลไปตามน้ำลงมา พออย่าเอียงดิ เอียงทำไม ช่วยอะไร หมดรอบแล้วนะเล่นได้2รอบ หมดรอบแล้วค่ะ
เอาหนึ่งสองสามไป โอเค ว้าว
พ่อลูกทำอะไรกัน ท่าอะไรเนี่ย เต้นเลย เอาโอ้ยจะดึงทำไมเนี่ย จะดึงทำไม ย่อแล้ว ย่อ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  นี่เมาปะเนี่ย เมาโอริโอ จุ๊บหน่อย
สำหรับ Lazy River รอบนี้นะคะ จะเป็นรอบสุดท้ายของรอบเช้านะคะ และในรอบบ่ายนะคะ เราจะเปิดให้บริการอีกทีนึงประมาณที่จะต้องเช็คท่านใดที่เช็คเอาท์ไปวันนี้ตอนเที่ยงนะคะ สนใจเล่นได้ตอนนี้เลยนะคะ เหลือเวลาอีก 10 นาทีเท่านั้นนะคะสำหรับ Lazy River ค่ะ
Lazy River จะเปิดเป็นรอบๆนะคะ จะต้องดูว่า
สำหรับสไลเดอร์นะคะเราจะเปิดบริการอีกครั้งหนึ่งเวลาบ่ายโมงตรงนะคะ
เช้ารอบหนึ่งเย็นบ่ายรอบหนึ่ง สไลเดอร์ตรงนี้ก็เปิดเช้ารอบบ่ายรอบเหมือนกัน
ในส่วนของสไลเดอร์เราจะเปิดบริการอีกครั้งหนึ่งในเวลาบ่ายโมงตรงนะคะ
ค่ะ พ่อกับฮานะอยู่ตรงโน้นแล้ว เดี๋ยวกลางวันนี้ออกไปหาที่เที่ยวกัน แล้วก็หาอะไรกิน แล้วเดี๋ยวเย็นก็จองบุฟเฟ่ไว้แล้ว สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
ว่าจะเปลี่ยนชุด